เคยถึกขอไม่ออกทีวีเหรอใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะดูจากสภาพตอนนั้นเนี่ยไม่เสพก็ค้า
อีกแล้ว
อีกแล้ว
จริงดูจากสภาพตอนนั้นคือผอมดำกระหล่อง
ตัวผอมมากค่ะ
คือ
มาก
เราพูดกันวันนี้เราหัวเราะกับประโยคนี้นะ
ค่ะค่ะ
ใช่
แต่ณวันนั้นตอนที่เขาพูดคำนี้
อืม
ไม่รู้สึกเลยเพราะว่าเรา
อ๋อเหรอ แล้วเพราะเราไม่ได้คิดจะออกทีวีอยู่แล้วป่ะ
ถูกเราไม่ได้คิดจะออกทีวีอยู่แล้วเราคืออย่างนี้ตอนนั้นผมอยู่แปซิฟิกถูกไหมฮะแปซิฟิกแล้ว
อืม
ITV เปิดรับ
ค่ะ
แต่ต้องสอบ
อืม
ทำไงดีอะไปแอบสอบด้วยการที่เราโกหกแปซิฟิกอันนี้ไม่ดีนะแต่ต้องเอาตัวรอดโกหกแปซิฟิกว่าวันนี้เราอยู่ที่สภา
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ได้ไป
อืม
แล้วให้เพื่อน ส่งเสียงมาเพราะแปซิฟิกต้องมีเสียงเราจะมีโซนี่โปรใหญ่ๆอยู่
อา
ตอนสอบอยู่ตอนสอบสอบข้อเขียนอยู่สอบข้อเขียนรอบแรกสอบข้อเขียนเพื่อนจะส่งข่าวมาเราจะบอกเขาก่อนว่าขอทำงานไปด้วยแต่ใจแต่ตัวเราอยู่ไทยพาณิชย์แล้วเพื่อนก็ส่งมาเราก็ลอกเพื่อนปั๊บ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 เอาปล่อยเสียงมาเลยเอามือปล่อยเสียงมาเราก็โทรไปส่งบก.ทางวิทยุบอกเลยทางโทรศัพท์อนุวัฒน์เฟื่องทองแดงศูนย์ข่าวแปซิฟิกรายงานจากรัฐสภา
แต่จริงๆนั่งสอบอยู่
นั่งสอบอยู่มันผ่านข้อเขียน
อืม
ทำไงดีวะกำหัวเลยอ่ะเฮ้ยต้องไปสอบเปิดหน้าด้วยเขาต้องสอบเปิดหน้าด้วยเข้าใจปะยืนรายงานนอกสถานที่
อ๋อ ค่ะ
ผ่านแล้วต้องไปสอบสัมภาษณ์เฮ้ยเอาไงดีวะ5คนที่ผ่านเข้าไปนั้นนะเอาแค่2คัดมาผลปรากฏว่ามีใครรู้ไหมอีแอมทัปนีเพื่อนรักของเราก็เลยทำงาน
ค่ะ
ITV พร้อมกันทีเนี้ยจังหวะที่จะต้องไปลาผู้ใหญ่แปซิฟิกซึ่งกราบงามๆท่านน่ารักมากนะท่านก็ให้คำแนะนำต่างๆนานามากมายและท่านก็บอกว่า
ค่ะ
นุ่ม อย่าออกทีวีนะ รู้เปล่า
เสียงซีเรียสมาก
เสียงซีเรียสมากแต่หน้ายิ้มนะนุ่ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่าออกทีวีนะเราก็บอกพี่ผมบอกตรงผมก็ไม่ได้อยากออกทีวี เพราะว่าผมก็มีความรู้สึกว่าผมก็อยากจะไปพัฒนาตัวเองผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องไปออกทีวีเพราะไอทีมันคือทีวีเนาะเรามาจากวิทยุ
ค่ะค่ะ
มันก็ชื่อ ITV อ่ะใช่ไหม
ใช่ไหมเขาบอกหนุ่มอย่าออกทีวีนะ เราไม่ได้ว่าเขาตรงนั้นเลยนะหรือไม่ได้เอะใจตรงนั้นเพราะว่าในสภาพของเราคือไม่เสพก็ค้าตัวผอมดำๆคือดูแล้วไม่ดีอ่ะ
ในอีกมุมหนึ่งท่านคงพูดด้วยความปรารถนาดีแหละว่าเฮ้ยถ้าเกิดไปออกทีวีขึ้นมาเดี๋ยวมันจะไปต่อไม่ได้
ถูก มันไปดูไม่ คือเราไม่ได้มองว่าเขาว่าหรือตำหนิหรืออะไรเลยแต่เรามองว่าอีกมุมหนึ่งนะ
อืมอืมค่ะ
ถ้าอยากออกทีวีต้องพัฒนาตัวเอง
อืม
ถ้าอยากออกทีวีต้องทำให้ดีกว่านี้สิ
เพราะจุดเด่นของเราจริงๆแล้วมันคือการพูดมันคือการออกเสียงมันคือการแบบพากย์นู่นนี่
ถู กอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ผลปรากฏว่าพอมาทำ
ค่ะ
ITV อ่ะ ITV เป็นสถานีข่าวที่ไม่ได้แคร์เรื่องของหน้าตาเลย
อืม
สูงต่ำดำขาวทำได้ทำ
ค่ะ
OB อ่านข่าวออกเสียงนั่งอ่านข่าวก็ได้สูงต่ำดำขาวหรืออะไรไม่ได้แคร์เรื่องของความเป็นหล่อสวย แต่ถ้าทำได้ สามารถได้
คุณได้
น้องหนุ่มจำได้ไหมคะตอนที่ออกจอครั้งแรกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก่อนโอ้โหยิ่งกับท่อนไม้อีกพี่ อย่างนี้เลยครับ
แต่ก็ตาจิกนะ
อย่างนี้เลยกล้องอยู่อย่างนี้เลยกล้องอยู่อย่างนี้หนุ่มขยับหน่อย โอเคได้ไหมพี่หนุ่มขยับอีกนิดนึงบิดตัวบิดตัวโอ้โหเป็นท่อนไม้เลยโอเคโอเคโอเคพร้อม5 4เข้า ครับคุณธีระธัญญอนันต์ผลครับตอนนี้นะครับคือมันแข็งไปหมดมันดูไม่ธรรมชาติเพราะเราตื่นเต้นในครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้รับการยอมรับว่า
นานมากเพราะว่าคนตอนนั้นเนี่ย การจะยอมรับนักข่าวสักคนหนึ่งอ่ะมันยากมากนะ คือต้องทำให้เขารู้ว่าเห็นแล้วรู้สึกเชื่อ
อืม
เห็นรู้สึกเชื่อถือก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน